50个泰语导游实用单字。
50 คำศัพท์ที่ใช้บ่อยสำหรับมัคคุเทศก์
50 Thai Vocabulary for Tour Guides.
มัคคุเทศก์
导游。
มัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์ วัฒนธรรม
文化。
วัฒนธรรม วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์
歷史。
ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยว
觀光客。
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว จุดหมายปลายทาง
目的地。
จุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทาง สำรวจ
探索。
สำรวจ สำรวจ ธรรมชาติ
大自然。
ธรรมชาติ ธรรมชาติ ทิวทัศน์
風景。
ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ น้ำพุร้อน
溫泉。
น้ำพุร้อน น้ำพุร้อน น้ำตก
瀑布。
น้ำตก น้ำตก แม่น้ำ
河。
แม่น้ำ แม่น้ำ ภูเขา
山。
ภูเขา ภูเขา อุทยานแห่งชาติ
國家公園。
อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ สวนสาธารณะ
公園。
สวนสาธารณะ สวนสาธารณะ สวนสนุก
遊樂園。
สวนสนุก สวนสนุก สวนสัตว์
動物園。
สวนสัตว์ สวนสัตว์ พิพิธภัณฑ์
博物館。
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ มรดก
遺產。
มรดก มรดก ตลาดกลางคืน
夜市。
ตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืน ถนนโบราณ
老街。
ถนนโบราณ ถนนโบราณ ดอกไม้ไฟ
煙火。
ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟ แผนที่
地圖。
แผนที่ แผนที่ เต้าหู้เหม็น
臭豆腐。
เต้าหู้เหม็น เต้าหู้เหม็น ชานมไข่มุก
珍珠奶茶。
ชานมไข่มุก ชานมไข่มุก ขนมสับปะรด
鳳梨酥。
ขนมสับปะรด ขนมสับปะรด
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
牛肉麵。
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เสี่ยวหลงเปา
小籠包。
เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา รีวิว
評論。
รีวิว รีวิว มารยาท
禮貌、禮儀。
มารยาท มารยาท เทศกาล
節日。
เทศกาล เทศกาล ศาสนา
宗教。
ศาสนา ศาสนา ประเพณี
習俗。
ประเพณี ประเพณี สืบทอด
傳承。
สืบทอด สืบทอด สัญญาณ
訊號。
สัญญาณ สัญญาณ รถติด
塞車。
รถติด รถติด เดินเล่น
散步。
เดินเล่น เดินเล่น ถ่ายภาพ
拍照。
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ หลงทาง
迷路。
หลงทาง หลงทาง อุบัติเหตุ
意外。
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ ไต้ฝุ่น
颱風。
ไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่น แผ่นดินไหว
地震。
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ฤดูใบไม้ผลิ
春天。
ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน
夏天。
ฤดูร้อน ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง
秋天。
ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว
冬天。
ฤดูหนาว ฤดูหนาว ทะเลสาบสุริยันจันทรา
日月潭。
ทะเลสาบสุริยันจันทรา ตึกไทเป 101
台北101。
ตึกไทเป 101 อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก
中正纪念堂。
อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก อาลีซาน
阿里山。
อาลีซาน อาลีซาน จิ่วเฟิน
九份。
จิ่วเฟิน จิ่วเฟิน
泰语小星球。
เดี๋ยวเจอกันนะคะ